สวัสดีครับคลิปนี้สิพามาเบิ่งถนนมาจากอำเภอโคกโพธิ์ไชยนะครับ เป็นตอนเวลายามมื้อคืนนะครับ ว่าสิสวยงามขนาดใดครับ เป็นถนนที่ติดไฟแสงสว่างตลอดสายนะครับ บ่น่ากลัวนะครับ ซุมื้อนี้ถนนเส้นนี้บ่น่ากลัวนะครับ เป็นถนนสายช่องสามหมอ โคกโพธิ์ไชย มัญจา พระยืน ขอนแก่นนะครับ เป็นเรื่องช่วงเทศกาลรถติดนะครับ พอดีกลับมาจากงานบุญบั้งไฟนะครับ ก็เลยถ่าย FC ได้เบิ่งนะครับ ว่าถนนเส้นนี้ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนปลอดภัยนะครับ นะครับ แสงสว่างแจ้งมาตลอดเลยเด้อครับ บ่เป็นตาย้าน บ่เปลี่ยว บ่หยังเด้อครับ อันนี้ถ่ายขากลับไปทางช่องสามหมอเด้อครับ เพราะว่ามาจากขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวถ้ามื้อใดว่างๆ สิถ่ายเบิ่งอีกนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มีแสงสว่างความงามตลอดสายเลยนะครับ บอกเลยว่าการขับขี่รถถนนเส้นนี้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่นเฮ็ดเป็นสี่เลนเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้เปลี่ยวนะครับ ถนนบ่ได้เปลี่ยวครับ มีรถเที่ยวตลอดเวลานะครับ เนี่ยครับ มาเบิ่งเอาว่าสิสวยงามขนาดใดครับ ตอนกลางคืนนะครับ ว่าปลอดภัยขนาดใดครับ พอดีก็พากันมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลยถ่ายเอามา FC ทุกท่านได้เบิ่งนิดหน่อยนะครับ ว่าถนนเส้นนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนปลอดภัยนะครับ บ่ต้องห่วงครับ ถ้าเฮาตรงไปนะครับ ตรงออกซ้ายไปก็สิไปชัยภูมินะครับ ถ้าเฮาเลี้ยวขวาไปก็สิไปอำเภอแก้งคร้อนะครับ อำเภอแก้งคร้อ อำเภอภูเขียว อำเภอชุมแพนะครับ สามารถออกได้หลายจังหวัดนะครับ สามารถเฮาสิไปเมืองเลย ไปหนองบัวลำภู ไปเพชรบูรณ์นะครับ ไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ บอกไปแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวได้หลายหม่องเด้อ ถ้าเลี้ยวขวาตรงช่องสามหมอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิไปจอดรถ แล้วก็สิถ่ายกลับคืนมา FC ได้เบิ่งว่าฮอดจุดใดนะครับ พอดีก็พากันมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับ ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายไปออกไปก็สิเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับ ไปชัยภูมิ ไปโคราชนะครับ อันนี้ก็ไปได้หลายจังหวัดด้วยกันนะครับ เพราะว่าถ้ามาจากกรุงเทพฯนะครับ เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ แจ้งสว่าง เฮาสามารถปิดไฟขี่รถได้เลยเด้อครับ บ่ต้องเปิดไฟก็ได้นะครับ นะครับ ปานยามมื้อเว็นนะครับ โอ้ย สว่างหลายครับ บ่ซื่อนะครับ ก็เป็นการพัฒนาของเมืองไทยเฮาเนาะครับ ถนนเส้นนี้เป็นการพัฒนาครับ ถนนเสร็จแล้วนะครับ บ่ต้องห่วง ถนนบ่มีหลุมนะครับ แล้วเพิ่นก็สร้างได้สวยงามได้กว้างขวางนะครับ แบบนี้ก็เพิ่นก็มีแผงกั้นอย่างดี มีไฟแสงสว่างครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ เนี่ยก็เห็นป้ายนะครับ เห็นป้ายแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิเลี้ยวเข้าไปแก้งคร้อนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาครับ ตรงนี้นะครับ ทางหน้าก็สิเป็นสามแยก เป็นสะพานช่องสามหมอนะครับ เฮาสามารถเลี้ยวขวาไปไกลไปไกลมานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปไปชัยภูมินะครับ เป็นจังหวัดเลย ป้ายเพิ่นก็บอกเด้อครับ เฮาสามารถแวะไหว้สักการะศาลปู่ดวงย่าดีนะครับ เพิ่นก็สิได้ดูแลคุ้มครองเฮานะครับ เนี่ยครับ ไปฮอดหน้าสิมาชัยภูมินะครับ ออกซ้ายไปนะครับ ตอนนี้ก็ฮอดช่องสามหมอทางกัน ภาพอาจสิยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งเด้อครับ เพราะว่า เนี่ยครับ การขับขี่การถ่ายทำเฮาก็ถ่ายด้วยความระมัดระวังนะครับ ว่า เนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อเฮ็ดเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เนี่ยนะครับ ฮอดช่องสามหมอเด้อครับ เนี่ยครับ ไฟมันสิแจ้งจ่างป่างเลยนะครับ บ่ต้องห่วงครับ แจ้งจ่างป่างเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ นะครับ แจ้งจ่างป่างตลอดเลยนะครับ ว่าก็เฮาไปพ้อก็ถ้ายามเว็นก็สิมีความสวยงามนะครับ ก็สิมีภูนะครับ เป็นภู เป็นภูเขา บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สามารถเลี้ยวขวาไป เฮาก็สิไปเนี่ยครับ สิเริ่มเลี้ยวขวานะครับ ต้องระวังรถเด้อข้างหลังเด้อครับ เพราะว่าบางทีก็รถมาด้วยความเร็วสูง เฮาก็สิมาพ้อสามแยกไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายพุ้นนะครับ เลี้ยวตรงออกไปครับ ตามเส้นลูกศรชี้นะครับ เฮาไปจังหวัดชัยภูมิ ถ้าลูกศรเลี้ยวนี่ คือเฮาเข้าไปอำเภอแก้งคร้อนะครับ เนี่ยครับ ป้ายเพิ่นก็สิมีบอกนะครับ สามารถไปได้หลายจังหวัดเด้อครับ วันนี้ก็สิมาฮอดไฟแดง ติดไฟแดงพอดีก็สิได้ขอจบคลิปเด้อครับ แต่ถ้ามื้อใดว่างๆ ถ้าเอฟซีชอบก็ทางช่องก็สิมาถ่ายเบิ่งใหม่อีกเด้อครับ ถ่ายเบิ่งแบบระยะยาวเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ ถ่ายไปแบบยาวๆ ตั้งยามเว็นยามคืนนะครับ เนี่ยครับ พอจอดรถแล้วก็บ่มีรถบ่มีลานะครับ ก็เฮาก็หันกล้องไปให้เอฟซีทุกท่านได้เบิ่งว่า สวยงามมาแจ้งหมดนะครับ โอ้ยครับ สุดยอดเลยนะครับ เอียงสุดยอดปานนี้นะครับ พุ้นละครับ เหลียวไปไกลงามนะครับ แสงสว่างครับ บ่ต้องห่วงเลยครับ ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ จบแล้วนะครับ